จริงใจไม่จิงโจ้แต่โอริโอเราชอบกินสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมที่เป็นสัญลักษณ์ของประเทศออสเตรเลีย จิงโจ้ตัวเมียมีกระเป๋าอยู่หน้าท้อง ตัวไหนะมีลูกพุงก็จะย้อยหน่อย ดูแล้วอบอุ่นน่ารักสไตล์ ส่วนตัวผู้เป็นนักสู้นักกล้ามแข็งแกร่งพร้อมไฟสุดๆไปเลย จิงโจ้แดงจะมีลำตัวใหญ่ลักษณะของลำตัวคล้ายผลชมพู่ขนาดของหัวเล็กเมื่อเทียบกับลำตัว ใบหูแหลมยาวสีขนของจิงโจ้แดงเพศผู้สีขนตามร่างกายสีแดงน้ำตาล ส่วนเพศเมียสีขนจะเป็นสีเทามีขนสีขาวด้านใต้ลำตัวมีแถบสีขาวและดำอยู่โดยรอบด้านข้างของปาก และมีแถบสีขาวตั้งแต่มุมปากถึงโคนหู ขาหลังใหญ่มีพลังในการเคลื่อนที่แบบกระโดด แต่ขาหน้าจะสั้นมีหางที่แข็งแรงนิ้วที่ขาหน้ามีห้านิ้วในลักษณะที่เรียงกันและมีฝ่ามือที่คล้ายกับมือของมนุษย์ที่ใช้ในการจับอาหารได้เท้าหลังมีสี่นิ้วโดยนิ้วด้านในจะมีโครงที่เกิดจากนิ้วสองชิดติดกันใช้สำหรับการสางทำความสะอาดขนนิ้วกลางจะยาวและแข็งแรงใช้ในการต่อสู้